ถ้าพูดถึงเรื่องสื่อเรามาทำความรู้จักนิเวศสื่อกันก่อน นิเวศสื่อหมายถึงการสื่อสารที่เราเป็นผู้ใช้สื่อและเป็นผู้สร้างสื่อขึ้นมาโดยถูกแวดล้อมและมีปฏิสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆประกอบด้วย หนึ่ง ปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น สอง ปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหาช่องทางสื่อเทคโนโลยีการสื่อสาร สาม ปฏิสัมพันธ์กับระบบต่างๆเช่นระบบเศรษฐกิจระบบการเมืองระบบกฎหมายเมื่อหน่วยใดหน่วยหนึ่งเปลี่ยนไปหน่วยอื่นๆก็จะเปลี่ยนไปด้วยเราจึงมีความจำเป็นในการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของสื่อกว่าจะมาเป็นสื่อสารได้ถึงทุกวันนี้เราแบ่งพัฒนาการของการสื่อสารออกเป็นห้ายุคเริ่มตั้งแต่ยุคแรกเราส่งสารออกมาเป็นภาษากายยุคที่สองเราเริ่มใช้ภาพและเสียงในการสื่อสารรวมทั้งมีการใช้ตัวอักษรยุคที่สามมีการสร้างแท่นพิมพ์ยุคนี้จึงเป็นการเริ่มต้นของสื่อสารมวลชนโดยมีหนังสือพิมพ์เป็นสื่อสารมวลชนชนิดแรก ยุคที่สี่เป็นยุคแห่งโทรคมนาคมมีการใช้รหัสมอร์สในการสื่อสารให้ไกลมีการกำเนิดวิทยุและโทรทัศน์ ยุคที่ห้าเป็นยุคของคอมพิวเตอร์ซึ่งอินเทอร์เน็ตมีการติดต่อสื่อสารกันอย่างรวดเร็วปัจจุบันการสื่อสารทำได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกคนสามารถเป็นผู้สร้างสรรค์สื่อได้จากการพัฒนาการของการสื่อสารในยุคต่างๆทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารดังนี้ หนึ่ง การหลอมรวมเทคโนโลยีของสื่อใหม่และสื่อดั้งเดิม สอง การหลอมรวมอุตสาหกรรม สาม ความท้าทายในอาชีพด้านสื่อและข้อมูลข่าวสาร สี่ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในสังคม ห้า ความท้าทายของรัฐในการกำกับดูแลสื่อใหม่ หก การก่อปัญหาหรือประเด็นทางสังคมจากการเปลี่ยนแปลงในยุคต่างๆมีการแบ่งสื่อออกเป็นสองประเภท หนึ่ง สื่อดั้งเดิมคือสื่อที่ทำหน้าที่ส่งสารไปอย่างเดียว สอง สื่อใหม่สามารถทำหน้าที่ส่งสารและรับสารได้พร้อมกันผ่านทางระบบเครือข่ายเป็นสื่อแบบผสมมัลติมีเดีย ซึ่งหากจะมองด้านช่องทางการสื่อสารจะเห็นว่าสื่อมีการเผยแพร่ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์หรือ on print สื่อออกอากาศหรือ on air และสื่อออนไลน์ จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามหลักการของนิเวศสื่อทั้งสิ้นส่งผลให้คนมีการปรับตัวดังนั้นจึงต้องร่วมกันสร้างการรู้เท่าทันสื่ออย่างมีฤทธิ์